เราคุยกับรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีนะคะดร.อลงกตวรกีค่ะท่านรองอลงกตสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณจอมขวัญครับ
ค่ะเน้นอ่านเนื้อหาของอุทัยธานีแบบนี้เรียกว่าปิดจังหวัดได้ไหมคะ
ขอนำเรียนว่าเราใช้มาตรการ คุมเข้มนะครับ
ค่ะ
มาตรการคุมเข้มเป็นหลักนิยามว่าคุมเข้มคือถ้าตีจังหวัดอุทัยธานีเป็นรั้วนะครับผมตีว่าเป็นรั้วนะฮะเป็นรั้วบ้านแล้วคนในจังหวัดอุทัยธานีที่ประมาณยอดประชากรเรามีประมาณ
ค่ะ ค่ะ
380,000 คนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราถือเป็นคนในบ้านตอนนี้ที่เราทำก็คือใครจะเข้ามาอุทัยธานีเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราตีว่าเหมือนต้องมาเคาะประตูต้องมากดกริ่งครับแล้วเราก็ตรวจดูว่าคุณเป็นใครเพราะฉะนั้นมาตรการของเราก็คือคล้ายคลึงกันคือเราคุมเข้มทุกเส้นทางที่มี7เส้นทางที่เข้าจังหวัดอุทัยธานีประกอบได้มาจากจังหวัดสุพรรณบุรีจังหวัดชัยนาทและก็จังหวัดนครสวรรค์เนี่ยนะครับทั้งหมดเนี่ยนะครับต้องมีการผ่านจุดตรวจแล้วก็มีการ
ค่ะ
ตรวจวัดอุณหภูมิแล้วก็ให้คำแนะนำเรื่องการใช้หน้ากากอนามัยให้คำแนะนำเรื่องของการ ล้างมือโดยใช้เจลหรือสบู่ครับตรงนี้ซึ่งเพราะว่านี่เป็นนโยบายที่ทางรัฐบาลโดยกระทรวงมหาดไทยและก็ท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยโดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยด้วยนะครับสั่งการก็คือเราปฏิบัติตามพระราชบัญญัติควบคุมโรคติดต่อปี
อืม
2558 ซึ่งกำหนดผู้ว่าจังหวัดเป็นประธานเนี่ยสามารถจะสั่งการแก้ไขปัญหาโรคติดต่อในจังหวัดอุทัยธานีได้ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราคุมเส้นทางเข้าจังหวัดอุทัยธานีทั้งหมดและออกจังหวัดที่ไปจังหวัดอื่นทั้งหมด8เส้นทางเนี่ยนะครับตั้งจุดตรวจแล้วก็คุมเข้มเรื่องของการเดินทางเข้าออกว่าท่านมีอุณหภูมิสูงหรือเปล่าท่านมีเรื่องของใช้หน้ากากอนามัยไหมแล้วก็มีการให้คำแนะนำเรื่องของการล้างมือโดยใช้เจลและก็สบู่ครับ
ค่ะ ค่ะทีนี้ค่ะเดี๋ยวท่านคะเดี๋ยวยืนยันอีกนิดนึงตกลงทางเข้าออกของอุทัยธานีเนี่ยมี7หรือ8นะคะท่าน
8เส้นทางครับ
8เส้นทางซึ่ง8เส้นทางเนี่ยจังหวัดติดต่อกันมี3จังหวัดถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ
ก็คือสุพรรณบุรีชัยนาทนครสวรรค์ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
โดยภายในอุทัยธานีเองเนี่ยตามสถานพยาบาลของจังหวัดเนี่ยยังไม่ได้มีรายงานผู้ติดเชื้อโควิดเลยใช่ไหมคะ
มีการรายงานผู้ที่เข้ามาจากพื้นที่อื่นนะที่โดยการประสานงานของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะฮะก็มีเข้ามาทั้งหมดประมาณ2รายตอนนี้ผลการตรวจที่ผ่านมาทั้งหมดนะประมาณช่วง2สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมี1รายแล้วก็เพิ่งเมื่อประมาณ2-3
ค่ะ
วันนี้นะ1รายผลการตรวจเพราะว่าไม่มีการติดเชื้อโควิดแม้แต่รายเดียวครับแต่ที่แน่ๆคือตอนนี้เราก็ประชุมชาวบ้านประชุมประชาชนทั้ง80ทั้ง70ตำบลนะฮะใน 8อำเภอเนี่ยให้มีการแจ้งเพื่อการเฝ้าระวังเรื่องของการป้องกันการติดเชื้อไข้ระบาดโควิด
เพราะฉะนั้น ค่ะ
-19 ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเอางี้ณวันนี้ที่เราคุยกันตอนนี้นะคะดร.อลงกตก็คือเท่ากับว่าในอุทัยธานียังไม่มีผู้ป่วยโควิดยืนยันเลยถูกไหมคะ
ถูกต้องซึ่งเราต้อง ให้ความมั่นใจกับคนในจังหวัดอุทัยธานีว่า จะถ้าเกิดหลักการง่ายครับ โควิดเหมือนกับโจรครับ
ค่ะ
ตอนนี้เราป้องกันไม่ให้โจรเข้าบ้านก็คือการประตูทุกประตูที่เข้าออกเรามีการตรวจคนเข้าออกนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดโจรเข้ามาในบ้านตอนนี้ประชาชนทั้ง 380,000 คนรับทราบข่าวสารการป้องกันและการเฝ้าระวังไม่ให้มีการแพร่ระบาดไข้หวัดโควิดได้ครับเหมือนกับการถ้าเกิดโจรจะเข้ามาได้จริงๆเนี่ยเราจะมีการป้องกันตัวเองตอนนี้เตรียมพร้อมทั้ง
ค่ะ
380,000 คนเรียบร้อยครับ
ค่ะท่านรองผู้ว่าคะที่ฉันอ่านจากข่าวเนี่ยนะคะคือมี8เส้นทางจาก3จังหวัดที่ติดกันก็จริงแต่ว่าเวลาตั้งจุดหรือว่าจะเรียกว่าตั้งด่านตรวจก็แล้วเนี่ยนะคะมีทั้งหมดกี่จุดคะท่าน
ครับ มีทั้งหมด8จุดเลยครับแล้วก็
8 จุดค่ะ
8จุดนะครับใน8จุดเนี่ยก็คือขออนุญาตเราจะเริ่มตอนสัปดาห์นี้จะเริ่มทำเฉพาะแค่ประมาณ2ชั่วโมงคือประมาณ4โมงเย็นถึง6โมงเย็นสัปดาห์หน้าเราจะเริ่มมีการทบทวนว่าจะใช้เกณฑ์นี้อยู่หรือจะทำ24ชั่วโมงเลย
อ๋อเอ๊ะเดี๋ยวนะคะขอแทรกนิดเดียวค่ะคือที่บอกว่าตั้งด่านที่ว่านี้ไม่ว่าจะเป็นวัดอุณหภูมินะคะแนะนำการใช้หน้ากากหรือแนะนำการใช้เจลใช้สบู่เนี่ยคือมันมีเวลาในการตั้งด่านเหรอคะ
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับก็คือประมาณ4โมงเย็นถึง18 6นาฬิกาถึง18นาฬิกาเหตุผลเพราะว่า
4 ถึง 6 โมงเย็นค่ะค่ะท่าน
เป็นช่วงที่คนเดินทางเข้าออกไปกับแต่ละจังหวัดไงครับ
อ๋อ
เราดูจากเวลาการเดินทางกลับครับ
หมายถึงว่าไปทำงานจังหวัดข้างๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับจังหวัดข้างๆมาอุทัยคนอุทัยกลับไปพักผ่อนที่จังหวัดข้างๆครับ
อ๋อ อ๋อไปมาทำงานเอ๊ะเราไม่ได้กลัวว่าตอนที่ไม่ได้ตั้งด่านตรวจจะมีการเข้าออกจากพื้นที่อื่นเข้าไปอุทัยเหรอคะ
ใช่ครับ นั่นคือสิ่งที่เราพยายามจะทำค่อยเป็นค่อยไป
อ๋อค่ะ
เพราะว่าถ้าเราทำตลอดเวลาเนี่ยมันจะเกิดความตื่นตระหนกมากเกินไปอย่างที่นโยบายท่านนายกว่าไว้อย่างตอนนี้เนี่ยเอาง่ายอย่างกรณีห้างสรรพสินค้าในจังหวัดอุทัยธานีต้องขอกราบเรียนนะฮะ
ค่ะ
ของยังมีอยู่เต็มนะฮะไม่มีคนตื่นตระหนกในการไปกักตุนสินค้าครับ
อ่า
ตอนนี้เราสร้างการรับรู้และการสร้างความหนาในการป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดความตื่นตระหนกครับ
รองผู้ว่าคะคุยกันกี่วันก่อนตัดสินใจใช้อำนาจในการทำอย่างนี้คะคือเรียนขอเรียกสั้นๆเหมือนกับปิดจังหวัดนะคะเรียกสั้นๆนะเรียกสั้นๆคือคุยกันกี่วันก่อนที่จะได้มาตรการนี้แล้วก็ตัดสินใจแบบนี้คะ
เราคุยกันประมาณ2สัปดาห์ แล้วจนเริ่มพบรายที่2ที่เป็นกลุ่มเสี่ย
อ๋อ ค่ะ
งนะฮะเพราะว่ากลุ่มเสี่ยงเนี่ยเป็นกลุ่มที่มาจากสนามมวยเหมือนกันครับท่าน
ค่ะ
สนามมวยด้วยนะฮะที่ไปดูมวยครับเป็นกลุ่มหนึ่งคนที่มาเราก็เลยมีการตรวจแล้วก็เลยเริ่มเฝ้าระวังตรงนี้ฮะเข้มขึ้นเรื่อยๆ
อืมอืม ค่ะ
ตอนนี้เรารวมทั้งกรณีผ้าหน้ากากอนามัยเนี่ยอุทัยธานีไม่มีการขาดแคลนนะครับเพราะว่าตอนนี้เราระดมทั้ง80ตำบลเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ให้ชุมชนเนี่ยเริ่มทำหน้ากากอนามัยใช้เองภายใต้มาตรฐานของโรงพยาบาลอุทัยธานีก็สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดซึ่งเราใช้หน้ากากอนามัยที่ใช้เองแล้วก็เอามาซักแล้วก็เอามาใช้ใหม่ได้ครับ
อ๋อ ท่านรองผู้ว่าคะตอนที่ประชุมกันเนี่ยนะคะเรียนถามแบบนี้ค่ะดิฉันไม่แน่ใจเพราะว่ามีคนถามมากโดยเฉพาะ ส่วนของกรุงเทพนะคะเพราะกรุงเทพเนี่ยเราจะเห็นการระบาดจำนวนมากนะคะทีนี้คนก็พยายามจะว่าเอ๊ะต้องปิดเมืองไหมปิดจังหวัดปิดประเทศไหมคือเอาวิธีคิดของคนที่ตัดสินใจปิดก่อนนะคะดิฉันใช้คำสั้นๆขออนุญาตย้ำก็คือว่าตอนที่ตัดสินใจกันเนี่ย คือ ตอนนั้นสิ่งที่ห่วงที่สุดสำหรับการตัดสินใจทำลักษณะนี้คือห่วงเรื่องอะไรคะ
เราห่วงเรื่องคนนอกเข้ามา
คือไม่ได้ห่วงว่าคนในจะแบบตกใจหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะหรือไงคะ
คนใดไม่ตกใจว่าตอนนี้เราเริ่มให้ข่าวมาประมาณเราเริ่มมีการอบรมและก็มีการให้ความรู้เรื่องนี้ว่าไข้หวัดโควิดนะครับเป็นสมมุตินะครับเป็น100 คนไม่ได้เสียชีวิตทั้ง100
ค่ะ
คนนี่คืออันที่หนึ่งเรามีการให้ความรู้ว่า
อ่า
สมมุติพบคนเป็นเชื้อเป็นไข้หวัดโควิดไม่ได้หมายความว่า จะติดโดยพลการเพราะว่าสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขได้มีการให้ข้อมูลกับทางจังหวัดอุทัยธานีตลอดเวลาผ่านสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดว่าระยะการติดมันอยู่ที่ระยะประมาณ1 เมตร และต้องผ่านที่การไอจามไม่ได้การพูดคุยนะฮะที่สำคัญก็คือผ่านโดยใช้สารคัดหลั่งก็คือมันจะติดโดยการไอจามแล้วก็การเอามือไปจับสิ่งที่เกิดขึ้นคือผ่านที่ผู้ไอจามเนี่ยฮะแล้วก็ตรงนี้เพราะฉะนั้นตอนนี้เราให้ข้อมูลชาวบ้านหมดแล้วครับ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นประชาชนในจังหวัดอุทัยธานี 380,000 คนเนี่ยไม่ได้มีความตื่นตระหนกเหมือนกับเนื่องจากเราเป็นจังหวัดเล็กๆเพราะฉะนั้นการบริหารจัดการมันจะง่ายกว่าพื้นที่อื่นๆที่มันมีอาจจะมีประชากรมากครับตรงนี้นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการจัดการดูแลมันจะง่ายกว่าเพราะว่ามันมีเพียง8 อำเภอและก็70 ตำบลเองครับ
เอ๊ะเรียนถามอย่างนี้นะคะว่า ตอนที่ตัดสินใจปิดเนี่ยนะคะคือในส่วนของ
ไม่ได้ปิดครับคุมเข้มครับคุมเข้ม
ค่ะคุมเข้มขออภัยคุมเข้มอุทัยธานีเนี่ยนะคะคือตอนนั้นเนี่ยมันมีข้อติดขัดในเรื่องของข้อกฎหมายไหมคะหรือว่ามันเป็นอำนาจอยู่แล้วของผู้ว่าราชการจังหวัดที่จะตัดสินใจของจังหวัดตัวเอง
อ๋อเรา ดูตามที่สำคัญคือมันมีพระราชบัญญัติโรคติดต่อปี 2558 ซึ่งนี้ชัดเจนว่าพอรัฐบาลประกาศว่าไข้หวัดโควิดเป็น
ค่ะ
ไข้ระบาดตามประกาศกฤษฎีกาไงครับท่านรู้ว่ามีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาด้วยถูกไหมฮะ
ค่ะ
เพราะนั้นมันจะเข้าตามพระราชบัญญัติควบคุมโรคติดต่อซึ่งเป็นอำนาจท่านผู้ว่าราชการที่สามารถดำเนินการได้เลยครับ
อ่าต้อง
ดำเนินการได้ตั้งแต่การปิดจังหวัดจนถึงการคุมเข้มได้เลยทุกมาตรการครับแต่ว่าอุทัยธานีเนื่องจากเป็นเมืองที่ มันไม่ได้เป็นเมืองที่มีปัญหายกตัวอย่างเช่นของอุทัยธานีไม่มีปัญหาเรื่องฝุ่น PM 2.5 แม้แต่นิดเดียวนะครับท่าน
อืม
เพราะนั้นคือตอนนี้เป็นเมืองที่มันปลอดสะอาดอากาศสบายอย่างเงี้ยครับเพราะนั้นตอนนี้สิ่งที่คนอุทัยธานีจะกังวลก็คือเรื่องไข้หวัดโควิดเนี่ยเพราะนั้นสิ่งที่เรากำลังเริ่มทำก็คือเริ่มจากมาตรการ เบาไปหาหนัก
อืม
ตอนนี้เราเริ่มที่เบาก่อนคำสั่งคุมเข้มเนี่ยคือเราใช้ระยะเวลาดำเนินการประมาณ1
ค่ะ
เดือนและจะมีการทบทวนอีก1 เดือนเพราะว่ามีการคำนวณว่า ไข้หวัดโควิดมันจะใช้เวลาของมันในการทั้งหมดในประมาณ14วันถึง21วันเพราะนั้นเราตีที่ฐาน1เดือนของคำสั่งที่จะมีการทบทวนใหม่อีก1เดือนหลังจากนี้ครับ
ค่ะ รองผู้ว่าคะในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยนะคะก่อนที่คือจริงๆมันเป็นอำนาจของตัวผู้ว่าราชการจังหวัดในการสั่งได้เลยถูกไหมคะตามกฎหมายก็คือพรบ
ใช่ครับในนะเป็นประธานคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อครับ
ทีนี้เรียนถามแบบนี้ค่ะแต่ว่าทีนี้พอมันมีลักษณะของการระบาดที่เมื่อมีการตั้งศูนย์โดยเฉพาะสังกัดทำเนียบรัฐบาลแล้วเนี่ยนะคะ
อือฮึ
สำนักนายกแล้วเนี่ยคำถามคือว่าเวลาจะใช้อำนาจผู้ว่าณสถานการณ์แบบนี้แม้ว่ากฎหมายจะรองรับต้องติดต่อไปที่ครม.หรืออย่างน้อยต้องติดต่อไปที่รัฐมนตรีสาธารณสุขหรือยังไงด้วยไหมคะ
อันนี้การเมื่อมีการแพร่ระบาดแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
การ ตามพรบควบคุมโรคติดต่อสามารถตั้งคณะกรรมการและผู้ว่าสามารถสั่งการได้ครับ
อ่า
ประกอบกับตอนนี้การสั่งการของกระทรวงมหาดไทยโดยท่านแม้แต่ท่านรัฐบาลเองนะฮะโดยท่านปลัดกระทรวงท่านปลัดท่านรัฐมนตรีเนี่ยก็คือให้ผู้ว่าบริหารจัดการให้ปัญหาโควิดให้หมดไปได้ครับ
ค่ะ จริงๆนี่เป็นนโยบายจากพลเอกอนุพงศ์รัฐมนตรีมหาดไทยอยู่แล้วไหมคะว่าเอาเลยตัดสินใจได้เลยถ้าจะปิดหรือถ้าจะเข้มงวดก็ได้เลยคือมันเป็นนโยบายชัดเจนไหมคะ
อ๋อไม่ใช่ฮะ มันคือนโยบายชัดเจนนี้คงตอบไม่ได้นะฮะปัญหามีว่าคือสั่งการให้ควบคุมและเฝ้าระวังอย่างเข้มงวด
อ่า
พอใช้ว่าเข้มงวดปั๊บเราก็มาดูข้อกฎหมายที่สามารถให้อำนาจได้คือพรบพระราชบัญญัติโรคติดต่อปี2558เนี่ยนะครับมันให้อำนาจของทางจังหวัดไปได้ครับภายใต้คำแนะนำของเจ้าพนักงานสาธารณสุขคือสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดครับ
ค่ะ ค่ะคือที่ดิฉันถามแบบนี้คืออย่างนี้ค่ะคือถ้าเราจะเอาจังหวัดที่เริ่มมีข่าวนะคะยกตัวอย่างบุรีรัมย์หรือว่าพื้นที่อุทัยธานีก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ
ใช่ครับ
ถ้ามองอย่างคนตามการเมืองอาจถูกมองได้ว่าเป็นไปได้ไหมจังหวัดที่ตัดสินใจก่อนจังหวัดอื่นๆเลยเนี่ยเป็นเพราะว่าอยู่ในพื้นที่ซึ่งเป็นพื้นที่ฐานเสียงของพรรคการเมืองเดียวกันอธิบาย
ไม่
เชิญค่ะ
ผมขอเรียนตามตรงว่าจังหวัดอุทัยธานีไม่ได้เอาระบบการเมืองมาเป็นตัวเกณฑ์แต่เราเอาความสุขของประชาชนปัญหาความทุกข์ประชาชนเป็นหลักครับ
เชิญค่ะ ค่ะเข้าใจค่ะเพราะ
ขอนำเรียนว่าเพราะว่าตอนนี้เราข้อมูลที่เรารับการรายงานคือรับการรายงานจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเป็นหลัก
ค่ะค่ะ
ที่เป็นข้อมูลที่ถูกต้องนะฮะเพราะฉะนั้นอะไรที่ไม่ชัวร์เนี่ยเราไม่เอาเช่นเดียวกันประเด็นตรงนี้เนี่ยนะฮะไม่ได้หมายความว่าเรายึดตามนโยบายของพรรคการเมืองหรืออะไรไม่ใช่นะครับเรายึดถือโดยความปลอดภัยของประชาชนในจังหวัดอุทัยธานีเป็นหลักครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเข้าใจค่ะที่จำเป็นต้อง
ขอนำเรียนโดยตรงเลยนะฮะไม่มีเรื่องการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องครับ
ค่ะ ก็ ไม่ได้ค่ะกำลังจะบอกท่านว่าที่จำเป็นต้องถามเพราะว่ามันก็มีบางมุมมองที่พูดถึงเรื่องนี้นะคะ
ใช่ครับใช่ฮะ ผมเชื่อมีคนตั้งคำถามแบบนี้
ค่ะท่านรองค่ะขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับการอธิบายให้ฟังแล้วก็ยังไงขอให้อุทัยธานี
แต่ว่าตอน ขอนำเรียนว่าตอนนี้ยังมาจังหวัดอุทัยธานีได้นะครับเป็นเมืองที่ปลอดฝุ่นและก็ยังปลอดโรคโควิดอยู่นะครับยินดีต้อนรับครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ แค่ผ่านจุดตรวจหน่อยเดียวเท่านั้นเนาะท่านค่ะ
ใช่ครับถูกต้องครับ
ค่ะขอบคุณท่านรองค่ะ
นะฮะ ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี